Attack!
สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9356 เกมนะครับ และตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับเกม Marvel Super War Hero Scarlet Witch นึกชื่อตั้งนาน กับซีรีส์นะครับผมนะมีซีรีส์แล้วรีบเล่นก่อนนะครับผม โอ้ยรีบเล่น รีบเล่น skin อะไรวะ ลืมชื่อซีรีส์ตัวเองแล้ว เอาเป็นว่ารีบเล่น skin สวยๆก่อนนะครับ ก่อนที่เกมจะปิด มาเล่นแพ้ชนะนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ตอนนี้ก็ เน้นแค่ skin สวยไว้ก่อนนะครับผม เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้เห็น
Rally your defense.
skin สวยๆอีกแล้วนะครับ โอเค ผมเองก็ไม่ค่อยถนัด สกาเลตนะครับ แต่ก็ได้อยู่
Enemy hero missing.
skin นี้สวยมากนะครับ ตอนแรกผมกะว่าจะเอา
Needs help.
skin
Angel.
หุ่นยนต์มาเล่น แต่เดี๋ยวรอคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม ลืมดูเลือดเลยเว้ย
First KO. Face loss and fight back.
เอาละ
Needs help. Enemy hero missing.
โอ้โอ้
Rally your defense.
มันทำอะไรไม่ได้นะครับ ตอนนี้
I need help. I need help.
โอ เค
I need help. Assemble.
รู้นะ ว่าไอแมนอยู่ไม่ต้องห้าว โอเค
Enemy hero missing. Enemy hero missing.
ตอนนี้ ผมรู้สึกว่ายังทำอะไรไม่ได้นะครับ วิ่งไปก็เปล่าประโยชน์มาก ก็จะ
An enemy succumbs. An enemy succumbs.
คือตอนนี้เล่นบนโดนกดหนักมากนะ
Rally your defense.
ครับ
I need help. Show me the way. I need help. I need help.
มาแล้วมาแล้ว ใจเย็นนะ
Rally your defense.
I need help.
Assemble. An enemy succumbs. You have weakened their defense.
เล่นมันก็ต้องงี้ดิวะ
Rally your defense.
กลับมา
Retreat.
โอ้โห โง่จริงแต่ละคน
Get back! An enemy succumbs. An enemy succumbs. Support has arrived. Get back! Enemy hero missing.
เฮ้ย ต้องขอโทษนะครับ เมื่อกี้น่าจะเผลอพูดความในใจออกไป ไม่เป็นไรครับ โอเค โอเค
You have weakened their defense. An ally is overcome.
Hold on, I'll support you.
Attack! An enemy succumbs. An ally is overcome. Victory streak! Victory streak! Double KO.
เอาเรื่อง ใช้ได้ครับผม สกาเลตก็ไม่ค่อยได้จับบ่อยเหมือนกันนะครับ เอ้ย สกาเลตวิทถูกแล้ว
Assemble.
Rally your defense.
Assemble.
My sword will cleave your soul.
You have weakened their defense.
โอ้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 
An enemy succumbs.
โอเค
Surtur awaits. An enemy succumbs.
โอ้โห skin สวยนะครับ แม่เสียดายครับ เพื่อนๆมีเกมแนว MOBA อะไรแนะนำนะครับ แนะนำมาได้เลยนะครับ ทางผมนี่ อยากหาเล่นมากๆเลยนะครับผม
Victory streak.
Nothing lasts forever.
Amazing.
จบไป
Nothing lasts forever.
โอ้โห ไม่น่าโดนกู๊ดดึงง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับแหม
You have weakened their defense.
โอเคครับ ตอนนี้สกอร์ของผมอยู่ที่ฆ่าไป5ตาย1 assist 5นะครับผม สกอร์โดยรวมก็อยู่ที่
Rally your defense.
14-6 นะผม ก็ค่อนข้างห่างกันเลยนะครับ
Nice assist.
โอ้ย เอาเรื่อง
Rampage.
แต่ว่าถ้าเราไม่ยอมเอาป้อมประมาทนี้ก็อาจจะ
An ally is overcome.
Double KO.
แพ้ได้นะครับ อุ้ยแต่ฮอกอายเราเอาเรื่องมากนะครับ
Triple KO.
Again we try. An enemy succumbs.
ชุดเดียว ชุดเดียว ตีเร็ว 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 ได้ปะ ไม่ได้ด้วย โอ้โห สารลาด โอเค จะได้ออฟ ละ
An enemy succumbs.
เฮ้ย
Double KO.
บวกกัน
Surtur awaits.
ครับรีบจบจ้ะ
Assemble. Assemble.
You have weakened their defense. An enemy succumbs.
อันนี้
You have weakened their defense.
อ๋อต้องถอยก่อนนะครับไม่งั้น
Legendary!
A legendary reaper of enemies.
I have become.
โอเคฟังเราเอาเซอร์ละ
I rise in fire to claim what is mine. My sword will cleave your soul.
Victory streak.
ลาก่อน
Assemble. Assemble. Nice assist.
โอ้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 
Victory streak. Legendary.
A legendary reaper of enemies. Nothing lasts forever. You have weakened their defense.
โอเค
Rampage. Nice assist.
ยาวๆยาวๆ
You have weakened their defense. We have destroyed an inhibitor tower.
โอเคจบ ได้จบครับจบได้จบตอนนี้
Our forces are replenished.
โอเค สนุกครับผมใช้ได้เลยเกมนี้โอเค มาครับ แล้วฮอกอายแน่นอนอยู่แล้ว สุดยอดครับทีมเราเล่นดีทุกคนกดไลค์ โอเคครับคะแนนผมก็อยู่ที่ 13.6 นะครับสกอร์ค่าไป 9 นะครับตาย 1 แอสซิสต์ 6 นะครับผม โอเคครับทุกท่านแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ